ป้าโถกองเขา รอบสุดท้ายพี่น้อง
อยู่นอนเจ้าหัน
สาวนางเจ้าจิขั้นค่ายได้สาวนาง แมว กี้ ได้สุดเซ็กซี่ขนาด เสื้อยาเป็นเก็บมาให้ กับส่งกำลังสิได้หนุ่ง ป้าเถอะ สิพ่อเวียมจากลงเก่าซิบเนาะ
หมูอร่อยนะครับ
แกะถิ่มมาเลยเกือบนะ เจ้าหมอลอยพอพอ
เกาะสิบ เกาะสิบไปเขายังกี่ล้าน มา
ผมมาฟังเลย เอาว่า
แล้วแล้วพี่น้องบ้านนี้หน้า คนขึ้นมาไว้อยู่ล้านเบิดแล้วมีแต่รอปั่นอย่างเดียวบ้านนี้
ได้ร้อง
ถ้าตะรถมาปั่นให้เท่านั้น
เรื่องอะไรพวก เอาพี่วะ ไปสวนกันมัน ไปลงไป
อย่าให้มันเข้ามันเข้าอย่าให้น้องได้ พ้นนี่ยังสิตกอยู่ได้เนี่ย
ว้าย
รถไฟวะ
พวกไป
รถไฟว่างก็มาซีรถบ่ถาพระทั้งนั้นได้ เสียหายปัจจุบันเสียหาย ไม่รอใครทั้งนั้น ทั้งได้ว่างกับซีทั้งนั้นบุติรถไฟ
พรุ่งนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวก็มาแล้ว
วันนั้นแรงใส่
ไป
เบีย
เอากบไปเมียน เจ้าก็แต่งตัวสวยแท้มือนี่ฮะ มาไร
โอ้ยนี่โอ้ยนี่นี่นี่
จะติ๊กกระซ่าเองอีกว่ากูจะตีมันกูจะฮะ ฮะ ฮะ
เรียกว่าเรียกว่าหาไป เรียกหา
อยากลงนะ
อ่ะอ่ะ อ่ะอืมอืมอืม
นะลงมาลงมา
เรียกโทรออกมา
ยังมัน
อืม มัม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  นี่ลงเสือนะ
มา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  มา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  มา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 
อยู่อยู่ด้วย
หมักคักแนวนี้โอ้ย ขี้เป็ดขี้ไก่ อีแบเราไปใช่เลยวะ
ระยะห่างมันเขากันเลย หอดนะ นั่นนั่น
จับหยัง
เอาเยอะ
ไฟมัน
ขึ้นขึ้นมาเลย โอ้ลูกโค้งเราเขาน้องแกงเลยนะ
บกแล้วเว้ยซ้ำโหลดเข้ามา
มาเสียใจ
ฮะ
อะไรขาดเลย
อาบน้ำ
มาเด้อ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 
คู่โค้โค้งเนาะเฮ้ยเก่งมากนะ นี่ทำใส่พูดกินแล้วเนี่ย ปวดหางขอให้ไหม
เนี่ยได้เราเปลี่ยนตีรถนี่เด้อ
หอยมาย่นเขาเลยนี่งานแล้วแล้วแล้วไว้น่ะ
เออ
อย่าเอารถไถออกให้เนี่ยบ่เห็นจะบอก
บ่ได้เอาเอง
มันก็ได้สิโยนได้คันบ่เอารถไถออก
ถ้ามันสิอยู่ต้องมาพี่ปะนะ
โอ้โหมันตั้งไม่ใช่น่ะไอ้ใจ
รอที่ขายเลยเหรอ เอ้ย
เขาหูแล้วมันดัง มันหวานนะนี่
ในหนัง ในหนังน้อยหนึ่งก็มีแห้งจะมาอีกี่ ใจใจลูกสิตก
จับแม่จับแม่ เอาไปไว้
มานั่งเอาเป้ายังไงนะบ้า
จับจับเออจับ
นางให้เอาเป้าอยู่พี่น้อง <laughs> รถเต้นพุ่งพนโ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 น
ไปส่งคนซื้อเครื่องปั่นเด้ เขาบอกว่าปั่นไหน
กูซื้อรถเกี่ยวผุ่นพี่หนานะช่วงตั้งแต่รถปั่น
ซื้ออาหารรถไถหัน
กูซื้อรถเกี่ยวเขาผุ่น รถปั่นมันล่าสมัยแล้ว
หยาเสียแต่หยาพอ
<laughs>
กัดตา
กูจะขี่รถกูจะเอารถปั่นเขาผุ่นรถนั้นดูดเขาผุ่น
มึงว่านะ
เฮ้ย
หายใจครับหายอัน
ขันเหี่ยว
<laughs>
พันกังเว้นบ่
โอ้ยไก่แล้วแกกระคำแล้วนี่
จะได้กันพันกลางคืนเนาะ
ไง คำแล้วกูก็นอนแล้วก็พัน ไปเอกเอ้ยหาแต่งโตเลยค่ะว่าจะไปซื้อหัวอาหารจังไหนช่วยจังไหนเข้ามาปั่นเขาได้
เอ้าจะว่าเขาว่าจะได้จะว่าสิบ่ไปยังเขียอยู่จะว่า
มื้อแรงพันย่อเขาย่อน้ำ
ไหน
มันมีหัวอาหารอะเด้
เออตามคำสัญญาเลยบอกกันเนี่ยเนาะ บ่เขียดบ่ไปเหรอวะ
จะเอาหมูไปกับ แต่ละ ทั้งหมดนะกับอาหารตีนหล่นแล้วหมูไปเนี่ยเด้อ
อุ้ย
ผมว่าเลยนะจะขี้เกียจได้โดนพบปันได
เพื่อจะมาพูดได้แล้วเพื่อตามรถไทยมาเนี่ย
เจอคำหวานๆเนาะ ที่รักจ๋าอะไรนี้อยู่
มาเลย มึงยังลงมาอยู่
ไปถามเขาละใช่
เขาว่าไง
นั่นแหละ เทียบป้าว่า ขึ้นแห้งๆอย่างก็ซ้ำ
ใส่เราเลยอย่างไม่ใส่เราเลย
นี่แหละเขามีหินก็ย้อนนี่นะ
อย่าวะ เท่เลย ที่หนึ่งเลย
ไปเด้อเดิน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  เดินเดินได้ไป มารุ่นพี่น้องเราจะได้แจ็คสอบ มาพี่น้องมาลงมาลงกันพี่น้อง
ตีอะไรใจ
เอฟ ซี ทานได้สิท่ายถือพี่น้อง
ลงมานะ
มามาลงมาทายกันว่าข่าวทั้งเบิดนี่สิได้ สำหรับกองนี่พี่น้องสิได้จักอันจักสอบพี่น้อง คอมเมนต์ไว้พี่น้อง ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อลงกันเอาไปสิได้ไพ่สิเล่นน้ำเนาะ เอฟ ซี กับเขามาเบิ่งหลายคนอยู่ดอกมาเล่นน้ำกันเราเบิ่งดูพี่น้อง คันไพ่ท้ายถือสิไหลบาวแลนี่พี่น้อง
จับไป
จัดไปเลยจัดไปจัดไป
เด้อพ้นตกกระแข่ง มาแข่งด้วย
ฝนตกกะแข็งน้ำแกงกะร้อยเนาะ จัดไปเลยเด้อ
ลงมายังบ่เลย
โอ้พัดหนา
ขึ้นไปยังมันกลาง
คุณไม่อยาก
บักกูถามว่า มึงอยากได้บ่เสือบ่นะถามซื่อๆสักเสือผู้นี้หนุ่มของกูเสืออยู่หามเลย
เอามันกระแทกในตากันนะเลยเลยเลยจ้ะ
ขึ้นไปทางนี้ มึงขึ้นนั่งขึ้นกลางกู ขึ้นกลางกู โอ้ยมึงจับตรงกลางแม่
ตัวไหน
มาแลจับคนนี่
เอาตัวนี้
มึงจับตรงกลาง
พออีกี่ได้พอเห็นมันอยู่
จับจับ เอาละ
และ โอ้ยต้องเข่าหารอดให้เด็กต้องปั่นเด้อ
ดึงจริง
ไหนอ่ะ
มาลองดูมึงว่าเท่าไรแหละกองเข่าตัวนี้มึงว่าจักสอบ
เอาที่
มึงว่าเข้าสิบ
เอาละ
อีพออีพอว่าเจ็ดสิบ บักเวียก็เก้าสิบใจเด้
โอ้ย
เย่
สามสิบห้าว่าเท่าไหร่ใจก็ได้บัดนี้ พออ่านเอาเก่าสิ
โอ้ยคนอยากได้ก็หาทิป
เอาสิได้ไปบอก
บ่บ่อยากหุ่มเซยนี่
เอาสิลงอะไรอ่ะ
อยู่หันเดียวตัวฝนตกจึงลงมาน้ำตามน้ำฝน
มา
แพ้กันเอาขึ้นหรือบ่
ลง
เดาวาวมาแล้วเป็นแลนวาว
เดี๋ยวพี่หาพี่โอ้ครับพี่
คุณนับหาจังหวะอยู่พุ่น
เดี๋ยว เดี๋ยวเลยไปบ้านนี่
เงินขาตั้งเจือแล้ว
ใจจะเบิ่งดูลูกเจ้า <laughs> จะเบิ่งดูลูกเจ้าความแสงนะป้าวาวมาแต่จัน
ดึงไม้ที่บ้านนี่
เนี่ย
อ่ะหีบกลางหีบกลาง
มันรูดลงมาเลย
ไหนวะนึกทางนั้นขึ้น
ผู้นอนหนูหักไข่บ่ให้ไม้หับถมมาเลย
เท่าไรเก๊
นี่พอ
เอาเท่าไรนี่นะ
ทาสติ๊กเองเองด้วยค่ะ
เอ๊ะ
เออไอ้แหละหาใหม่ก็ใส่แหละกันแหละ ไอ้แหละไม่ได้หน่อย ไม่ขึ้นเชยเลย
โอ้ขากนะมึง
หน้าไม่ใช่มาดูดผมบ่
<laughs> น้ำมันตักมา
เดี๋ยวๆถือไปเมื่อนะ เดี๋ยวนะเดินกวาง
เอาว่าปล่อยไอ้เที่ยงให้บ่
เดินกวางอยู่
ชุกก็คือบ่เห็นว่ามันดังดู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 นะชูอีพ่อมึงดูมันเตะตีนโค้งเจ้านั่น โอ้ย สิกเอาแน่แค่นบ่จ้าฮะ ของตีนโค้งผลมาโง่งคัดขาเนี่ยมันของโปรตีน
เม็ดเม็ดหมดเจ็บ
คัดตีนโค้งพ่อใหญ่บ่ลูก โอ้ย
ไปขึ้นรถไปรถไป เอาเกิบเวลาได้เกิบได้ไปเอาเกิบก่อนไปลูกไปเอาเกิบก่อนไป เออไปเอาเกิบแล้วขึ้นรถจัก
ตีนโค้งพ่อใหญ่เฮ็ดเส้นบ่
มันขึ้นจังซี่ได้เนาะ
บัวแล้วคือทั้งนี้แล้วเนาะ
จังนี้บ่
เออ
ขึ้นรถขึ้นรถพาพ่อเด้อ
แล้วมันขึ้นจังซี่
บ้านมึงบ่ เออเด้ทาง
แสดงว่าเฮาเฮ็ดวาวมาเฮ็ดผิดตลอดติซะ
<laughs>
ขึ้นทางนี้ตลอดก็ยังมันบ่ขึ้น
ลองแลดูค่ะ
แต่มันขึ้นแล้วนะ
เนี่ยแหละไม่เอ้ยมันหัก
ฮะเด้นะเห็นบ่ฮะเด้นะมันพึ่งขึ้นเลยฮะ ฮะเด้มันพึ่งขึ้นเลยฮะ
ไปไปขึ้นรถไป
สำนี้แหละพี่น้อง
เอามานะเอาเกิบร้านมา
รอเบิ่งวัดซี